โอเคออกก่อน สวัสดีครับพบกับเราอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมา แขกรับเชิญที่ชื่อว่าน้องฟิล์มผู้หล่อเหลา เราก็จะมาเล่นไมน์คราฟกับเขากันนี้ครับ ซึ่งคนที่สร้างโลกก็น่าจะเป็นผม ใช่ โอ้ แหลกชิบหายเลย โอเค เราจะตั้งชื่อโลกนี้ครับ ใครๆก็รู้ว่าผมชื่อว่าเจมเจ ไอ้สัตว์
สัตว์พองเหรอ เร็วๆหน่อย
คนรออยู่
รีบร้อนนะครับ
G A G A M E M F I M โอเค เราก็จะมาเล่นโลก เอาสองสองสองไหม คุณผมรู้ว่าคุณอยากได้เมืองอันนั้น สองสองสองโอเค แล้วก็สร้างเลยครับ นั่น โอเค ผมเปิดแล้วว่าคุณฟิล์ม ไม่มา มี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  โอเค แล้วคุณฟิล์มก็เลยเข้ามา ไหนครับ คุณอยู่ไหนครับ
คงอยู่บนท้องฟ้าบนหัวคุณ
โอ้นี่ไงครับ คุณฟิล์ม ชื่อเขาหล่อมากเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวตัวกูเป็นอะไร
สตีฟ
ออกก่อน กูไม่ชอบสตีฟ
คุณฟิล์มเขาไม่ค่อยชอบสตีฟนะครับพยายามหลายๆคนที่ เราจะมาเริ่มการตัดไม้เลย
แบ่งไม้ให้ผมด้วยนะครับ
ซึ่งเราจะจบคลิปนี้ในคืนแรกครับ
ฮะ
ไม่หมายถึงตอนเช้า ตอนเช้าใหม่ เพราะว่าความยาวมันได้สิบเจ็ดนาที
ดูดูแป๊บนึง
ตรงนี้คุณทักก็เขาก็เล่นฮาร์ดซ็อกเกอร์ครับ
เอ็งเอ็งเปิดเอ็งเปิดเอ็งได้เปิดหมวดซอมบี้หรือเปล่า
ไม่ไม่มีโอกาส เปิดสิ เฮ้ย creeper ทุกคนทุกท่านอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ นี่คือคุณเด็กชายฟิล์มผู้หล่อเหลา
เฮ้ยเอ็งเอาไม้ข้าไป
ไม้เหี้ยอะไรไม่รู้หรอก
กูขุด <laughs> ไอ้เหี้ย
เราก็จะไปป่า แล้วก็เถอะ อย่าลืมอย่าอย่าลืมฆ่าแกะมาด้วยนะสักหกกัน
อย่าพึ่ง หกตัว
ไปป่ากันเขาไม่ป่าแล้วนะ
อย่าพึ่ง
โอ้ยป่าไปง่ายๆก็แค่เดิน
เอออย่าพึ่งกูจะหลงกับมึงไอ้เหี้ย
กูไม่พามึงหลงหรอก
อ้าวแม่งวิ่งโคตรเร็ว อืม
ไปแล้วนะ
ไอ้เชี่ยแม่งไปเร็วจัง
ใช่ ผมมันติด turbo speed อยู่ดี แล้วก็จะมาสร้างบ้านอยู่ตรงป่านี่ครับ สร้างบ้านบนใกล้ๆถ้ำ
อื้อตกตกตกเองได้เปิดโหมดซอมบี้หรือเปล่า
ไม่ไรเปิด
ไม่ได้เปิดทำไมเลือดไม่เพิ่ม มึงพูดความจริงกับกูมานะ ทำไมเลือดกูไม่เพิ่ม
มันก็เป็น hardcore สิ
ไม่ใช่ มึงเปิดโหมดซอมบี้ไอ้เหี้ย
โหมดซอมบี้กับไม่ไม่เปิดโหมดซอมบี้มันมันไม่เกี่ยว มันจะเกี่ยวแต่โหมด hardcore
ไม่ถ้ามึงเปิดโหมดซอมบี้ เลือดกูก็จะไม่เพิ่มไอ้เหี้ยกูต้องการเลือด
เราก็จะมาสร้างบ้านตรงนี้ครับ
ปิดโหมดซอมบี้เลยถ้ายังไม่ได้แกะ
เฮ้ยมึงไปไหนอยู่นี่กูอยู่นี่หนึ่งกรุงป่า หัน นี่
ไหน
หันไป หันไป ตรงนั้นนั่นแหละ
ป่านู่น
เดี๋ยวกูจะไปรับมึง เฮ้ยเห็นฉันไหมฉันชื่อสตีฟ เดี๋ยวกูเดินไปหามึงก็ได้ กูเห็นเงามึงอ่ะ อู้เกือบตก เราจะสร้าง เราจะสร้างบ้านใช้บ้านมันนะครับ
เฮ้ย ทำไมไม่มาป่านี้
ป่านี้มันดีกว่า
ไปป่า
มันมีถ้ำเยอะ
ป่าที่เองว่าเหรอ
อืม ถ้ำเยอะดี
ไปรับข้าก่อน
ตรงนั้นอะไร ไปไหนอ่ะ
ไหนไหน เดินเดินตรงไปเลยเหรอ
ตรงนั้นน่ะ เออ
นั่นแล้วกูก็บอกว่าถ้ำป่านี้มึงก็บอกว่าไม่ใช่เดี๋ยวมึงอยู่ตรงไหน
เอาเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ คนหน้าที่แล้วเดี๋ยวกูไปรับมึงก็ได้ เฮ้ย พวก นายอยู่ไหน หันมองหาฉันหน่อยเซ่ จึบจึบจึบอยู่นิ่งๆหน่อยสิ
แป๊บนึง เดี๋ยว ยืน
นี่มันจะมืดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไปครับอีกแล้วมึงเล่นด้วยกันใช่ไหมกูว่าแล้ว
แล้วก็มีเออ แล้วก็มีแขกรับเชิญครับที่ชื่อว่าหนึ่งหรือว่าสองก็ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย มานี่ไปไหน
ลง skin ใครลงให้วะ
ลูกเองครับ
บ้านใครบ้านมันก็แล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยว เราซ้อมมันนี้ไป ไปกันเถอะ
โอเค
อย่าพึ่ง
ซึ่งเราต้องรีบไปแล้วครับ เพราะมันใกล้จะมืดแล้ว
ก็ปิดหัวซอมบี้ก่อนสิครับ
ไม่เราจะเล่นแบบสมจริงครับ
เฮ้ยวัวฆ่าวัวก่อนไหมครับ
ตามเดียวครับ รู้แต่ว่าตามมาครับ
ผมไม่ฆ่าก็ได้ครับ
เราก็จะมาถึงป่าที่ผมชอบ
นี่เหรอ
ใช่ คุณฟีหวังว่าคุณคงทำอีเตอร์แล้วก็กล่องครับแล้วนะ
ยัง เองทำยัง
เราจะเอาถ้ำนี้ครับเป็นบ้าน
อ๋อ
โอ้ย
เฮ้ย
เราจะทำตาม
เฮ้ยเราต้อง
คุณฟิล์มไป คุณฟิล์มไป
เราต้องเราต้องปิดก่อน
คุณฟิล์มไปตัดไม้กันเลยครับ
ตัดไม้ได้ครับได้
อย่าลืมขุดอีเตอร์ด้วย
เฮ้ยเอ็งเอ็งทำกล่องครับรอ
โอเค ต้องทำประตูด้วยใช่ไหม ไม่ได้เล่นไมน์คราฟมานานเลย เล่นไม่คล่องไม่
เดี๋ยวเราทำกล่องครับ
โอเคแบบนี้
เฮ้ยชื่อเองหายเจม
โอ้ยอยู่ถ้ำที่นี่ใกล้ๆ
เออเห็นแล้ว
ของครับ
ทำออโต้เอาไปขุดไม้
กุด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 
เฮ้ยกล่องครับอยู่บนหัวเองก็มีนะ อะไรวะสกบูนชอบ
เอออย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่องดินี่มาครับไม่ใช่ฮาร์ดซ็อกเกอร์
ไอ้กูได้ยินคำว่าสกบูนชอบ กูได้ยินคำว่าแบตใกล้จะหมดด้วย
อืม ถ้าเจอแกะให้ฆ่าด้วยนะ เราก็จะขุดตรงนี้
เองจะไปไหน
ก็จะขุด เจ็ดแปดโอเคครบ คุณฟิล์มครับเราต้องการไม้ด่วน
เพื่อทำทาน
ใช่
ข้ากำลังจะมุ่งหน้าไปอยู่นี่เลย
มันจะมืดแล้วนะลูกพี่
ต้องขุดต้นไม้ให้ได้มากที่สุด ถึงจะเป็นการทำลาย
มึงดูกูหน่อยกูยิ่งจะมืดจอกูยิ่งจะดับ
เครื่องมันใกล้ใกล้จะหมดแบตแล้ว
ไม่ใช่
มึงก็เปิดแสงเพิ่มสิ
งั้นกูออกแล้วกันแป๊บหนึ่งเด้อ ผมช่วงนี้เราก็ต้องขอแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้เจ็ดนาทีแล้วเหรอเนี่ยเจ็ดนาทีแล้วนะฟิล์ม เราก็จะเข้ามา คุณฟิล์มครับตัดไม้ให้เยอะที่สุดอ้าวหลุด
กูว่าอยู่ทำไมกูเก็บของไม่ได้
ก็บอกไม่ให้ออกเข้าใหม่มันก็จะหลุดไง โอเคเตรียมพร้อม
โอเค พร้อม เดี๋ยวให้ข้าเข้าไปก่อน ไม่ใช่คนที่ใจดำแค่ต้องดูพฤติกรรมก็ช้ำเลย
โอ้โอ นี่อาจจะเป็นบั๊กก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวครับ ผมผมมองอะไรไม่เห็นครับ แม้แต่หำตัวเอง
แต่พูดคำหยาบครับ
ผมต้องรีบวิ่งแล้วครับ
ใช่ ใช่แล้ว
เฮ้ยข้างนอกมันแจ้ง มันแจ้งอยู่แล้วเอง แล้วแล้ว
อะไรเหรอ
แล้วเองพูดบอกว่ามันใกล้จะมืด เองโกหกข้านี่หว่า
ใช่ ก็เราจะเลยมีเวลาหาแกะไง โอเคสร้างบ้านแล้วโอ้โหปิดนี่ดำเปื้อนเลย แล้วครับพี่ฟิล์มผมต้องการไม้
ตอนนี้ผมเพิ่งได้ยี่สิบสี่ครับ
เดี๋ยวผมขอคำสัญลักษณ์บ้านก่อน
ได้ยี่สิบหกแล้วครับ วาง วางบล็อกครับ ข้างนอกก็เริ่มค้ำแล้วครับ
คำสัญลักษณ์เพื่อความเป็นเทพ
ไปกันครับ
ผมคำสัญลักษณ์ก่อน
ไหนไหนไหนไอ้นั่นที่มึงบอกกู เดี๋ยวแป๊บ
เอื้อ
กล่องครับหายครับ
อยู่นี่อยู่นี่
เห็นแล้วครับ
เดี๋ยวเตาเผาเสร็จแล้วนะ
อยู่ไหนล่ะ
เตาเผาอยู่ในบ้าน
คือกูมองไม่เห็น
ในความมืด
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกู
ส่งของมาให้กูเลยกูอยู่เตาเผา
เดี๋ยว อืม
นี่จะเอาเตาเผาเตาของมันใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ใช่
มันจะมืดแล้วนะ ผมมืดแล้วนะ
ดู เราต้องการทรัพยากรด่วนฉันเลยต้องรีบทำเองก่อน
เย่สว่างสักทีแม่งข้างในนี่จะสว่างไงถ้าซอมบี้เกิดอยู่ใน
เฮ้ยเตาเผาอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้ ส่งของมาให้ผมเลยผมเผาเองได้
เออกูเผาเองได้
เออสว่างสักที นี่เราก็ได้บ้านแสนสวยมาแล้วครับ สวยมาก แสนสวย ซึ่งคนผู้อื่นเขาชื่อว่าทักเขาก็ไม่ได้เล่นกับพวกเรามาก่อนเลย ทักก็มันไม่เล่นไททันหรอ
ไม่เรียกไอ้นี่เลย
ผ่านได้แล้ว
เฮ้ยทำไมทำไมบ้านเรามันเล็กจัง
ก็ขุดเพิ่มดิครับ ขุดลงไปข้างล่างนะครับจากขุดนอกข้างล่าง อ้าวมีมีไฟไม่พอ โอเค เราก็จะมาทำเมืองตรงนี้ บ้านเราเอง โดยการทำเมืองช่วยกันครับ
ได้ฐานยัง
ได้แล้ว ซึ่งข้างนอกอาจจะเต็มไปด้วยซอมบี้
เฮ้ยเดี๋ยว บ้านปิดไม่สนิท
เฮ้ยเสียงอาจจะไม่เข้าอะไรนะ เพราะว่ากูปิดเพราะว่ากูไม่ได้เปิดไอ้นี่ เสียงอาจไม่ได้เข้า <laughs> ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเราไปถ่ายอยู่ตรงนอกเรียนเนาะ ก็สิบเจ็ดนาทีเองโมโห โอเค นั่นไงเสียงซอมบี้ อย่าลืมปักไว้นะครับก็จะทำเมืองไงโอ้ขึ้นไม่ได้
เฮ้ยเจมมึงอย่าไปเอาถ่านกู
ไม่เอาหรอก
กูต้องการทรัพยากร
โอเค อืมไม่ โอ้ยฉันจะทำอะไรกันแน่เนี่ย พี่ฟิล์มครับขอไม้หน่อย
ไม้
ไม้ไม่มี
เฮ้ยเดี๋ยว แป๊บ ไม้ไม้เหรอครับ
เชื่อแล้ว
วางดินตรงนี้ ไม้ไม้อยู่อยู่ในเตาเผาครับ
โอเค ให้ผมบอกเดินไปข้างนอกแป๊บนึงเลย
ไม้อยู่เตาเผา
ซอมบี้
ไม้
กระจอก
ไม้อยู่เตาเผา
ช่วยด้วยฉันยังไม่ตายนะ ช่วยด้วยเตรียมซอมบี้เข้าบ้าน ยังไม่เข้าเลย เออเออ ช่วยกูด้วยกูเดินไม่ได้ ผมไม่ได้โง่ขนาดนั้นนะ
มาเลยครับ ไม่ต้องคูดไอ้เหี้ย
นั่นมันไอสัตว์กูเกือบตาย สู้มันสิ กับคุณครับ แม่งเกือบตาย ผมก็ต้องลองหัวใจเหมือนเขาครับ
เอ้ยทัก เดี๋ยวกูเผาอะไรให้กิน แป๊บกูทำที่ขุดใหม่ก่อน เตรียมเลยด้วย ที่กดปูน ที่ เอาไหมครับ
นี่เราต้องรออยู่บ้านนี้จนกว่าจะเช้าเลยใช่ไหมครับ เนื้อเน่าจะให้ผมกินทำไม
เออ
ถ้ากินแล้วผมก็ตายดิครับ เนื้อน่ะ
ไปเก็บเอา ดีมาก
เดี๋ยวคำเมืองต่อ
ขุดต่อไป ขุดต่อไป
ก็ช่วยกูหน่อยดิ
โอ้ยก็เตรียมอยู่
มึงก็ไปเตรียมที่ ขุด ขุด ขุด
แป๊บนึงครับ
ผมขุดไปข้างล่างนะขุดเฮ้ยเดี๋ยวคุณเจอเหล็กใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวผมมา
นี่นี่จะเอาแบบนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
เออเดี๋ยวแบ่ง
แบ่งอันด้วย
แบ่งกันเขาเรียก
อืม มีกี่อันล่ะ
มีเยอะอยู่แปดอัน
ก็แบ่งกันสิ
ใช่ แต่ถ้ามันขโมย คงจะไม่ได้เลย
นี่เราเล่นไมค์ครับนี่เราต้องมีความเป็นสามความสามัคคีด้วย นี่เราถึงจะไม่เรียกว่าไมค์ครับสิ
ไอ้ซอมบี้มันมาอีกแล้วแม่ง อยากตาย
ก็อย่าเปิดสิ
อยากตายมากเลยใช่ไหม
เจอกวบ
เอาในเอาในเตาเผานะ
เออเอออ่ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เจอกวบ
เอาในเตาเผานะเจมส์
รับเสียบ ชึบชึบ นี่มันสเต็กนี่นะ ไหนเตาเผาไม่เห็นมีเลย
เอ้ย เพื่อน
อย่าคิดจะฆ่าผม
อ่าเพื่อน นั่น หน้าที่ของนายคือตัดขนแกะตอนเช้า เดี๋ยวฉันจะขุดต่อ
ก็ได้
ไปกันเถอะ
เดี๋ยวมันยังมืดอยู่
กูหมายถึงขุดเมืองต่อ
ต้องดูก่อนว่ามันเดี๋ยวมันเช้าใช่ไหม เปิดเลยกัน
ตอนไหนมันจะเช้าอ่ะ Creeper เหรอ
ไหน กูหมายกูตกใจ เห็นมึงเป็น creeper นี่ผมไม่ชอบ creeper เลย เมื่อไหร่จะเช้าสักทีอะเนี่ย รอคอตั้งนาน ภรรยามาทำ บ้าผมต้องเป็นคนรักไฟครับ ถ้าไม่มีไฟซอมบี้ก็เกิดสิครับ ใช่ไหม
ไม่
เมื่อไหร่จะเช้าสักทีอะเนี่ย รอคอยตั้งนานแล้ว เช้าแล้วมั้ง
เช้ายัง
ยังไม่ดูเลย ถ้าตายแล้วประกัน เช้าแล้ว
ใกล้แล้ว ไปกันเถอะ กลับมาบ้านตัวเองให้ถูกด้วย
โอเค ขอบคุณ โอ้อืออืออือ ผมนี่เข้าบ้านเลย
กูขอโทษ กูหลงตีมึง
ไอ้สัส โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอจบกันที่นี้นะครับ บ๊ายบาย จำไว้